สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับมาเวทีถ่ายไปฝากครับนี่คือการเจอกันของสองนักชกรูปหล่อครับต้องบอกอย่างนี้ครับ ดูครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองคำเฟี๊ยตปทุมครับฝ่ายแดงคือทูมอโร่รุ่งจ่าอากาศนะครับจัดมาเป็นคู่เอกศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวทีมวยกองทัพอากาศแฟนหมัดมวยครับดูไปด้วยกันมองใครชนะมองใครได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับนี่ครับเป็นจังหวะยกที่สามนะครับ ทูมอโร่ พยายามยืนทรงๆครับขยับเข้าหาเบียดมีเข่ามีแข้งมีหมัดครับเริ่มจะจัดเริ่มจะงัดเข้าไปครับ ตีครับ ค่อยๆเลาะค่อยๆเคาะกันไปเรื่อยๆอยู่นะครับณชั่วโมงนี้ครับ เพชรทองคำเองแกก็นิ่งๆครับ อาศัยความยาวสาดขวายืนค้ำไม่ได้หนีไปไหนครับศอกมาเบียดตีขวาครับจิกตีทูมาโร่มีศอกซ้ายเพชรทองคำเสียบเข่าซ้ายตีซ้ายตีขวาเสียบขวาศอกขวาแล้วก็เบียดเด้งไหมเด้งซ้ายตีขวา ตี ก็จะตีครับถือว่ายังยืนนิ่งๆอยู่ครับสำหรับเพชรทองคำครับ ได้ส่วนลอยอยู่นิดหน่อยครับทูมาโร่แกพยายามจะเข้าเบียดปะทะครับตอนนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวดูกันครับเตะขาไป จะขึ้นตีก็ยังลำบากอยู่ครับสำหรับทูมอโร่ ก็พูดถึง เอฟ ซี แฟนมวยนะครับรักใครชอบใครเชียร์ใครอย่าลืมกดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราครับจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารวงการมวยใหม่ๆครับ จังหวะอย่างนี้นี่แข้งซ้ายครับของเพชรทองคำครับนี่ครับ ดูท่าจะเข้าเป้ากว่าครับอาศัยความใหญ่นะครับทูมาโร่พยายามใช้ความเร็วพยายามจะเบิดเกมก่อนแล้วพยายามโต้อยู่ครับณชั่วโมงนี้ครับ ดูครับ ชิงออกก่อนใครออกก่อนออกทีหลังไม่รู้ครับแต่ว่าทันกันครับ หมัดมาครับจิ้มไปเสียบซ้ายครับเพชรทองคำนี่ครับใหญ่กว่าตีขวาครับข่มตีครับ ตีขวาครับศอกขวาศอกซ้ายครับทูมาโร่มาทำไมคือคักแท้ คือตีแต่ผู้เดียวแถตีน้ำแน่ เสียบซ้ายครับ โอ้โห คือกากะว่าจะห่มตีอย่างเดียวแล้วครับจังหวะนี้ครับสำหรับเพชรทองคำทูมาโร่ถีบซ้ายหลุย เสียบเข่ามาโอ้โหนี่ครับ มีหมัดที่คมถีบหน้าไปเลยหมัดขวามาที่ล่ะ เบียดครับยังใช้เข่าซ้ายค้ำแต่โดนนี่ครับ บินตีครับแบบนี้ครับ อาศัยความยาวครับ แกเดินเข้าไปครับเพชรทองคำ เสียบซ้ายศอกขวา หมัดขวาทูมาโร่ยืนค้ำอยู่ครับแต่ว่า โอ้โห รับเยอะไปไหมครับปลายยกครับ ตามกันต่อในยกที่สี่ครับ ทูมาโร่ตีซ้าย ตีซ้ายตีขวาขึ้นเสียบเข้าขวา ตีขวาครับเพชรทองคำ ทูมอโร่เบียดครับเล่นวงในแล้วครับยกนี้ครับยกสี่ครับ พยายามจะขึ้นคออยู่ครับแต่ว่ายังขึ้นลำบากครับศอกขวามาเสียบเข่าไปเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายคืนบิดมาโอ้โหทันกันเหลือเกินครับคนละดอกคนละทีครับจิ้มกันไปจึกจึกจึกครับ แหม โอ้โห มาครับแข้งขวาเพชรทองคำเสียบเข่าซ้าย ทูมาโร่พยายามจะเบียดเข้าไปตีวงในแต่ยังดูลำบากอยู่นะครับถีบซ้ายครับเพชรทองคำทูมาโร่เดินเสียบเข่าครับขยมตี เสียบเข่าครับ โอ้โหสงครามเข่าครับในชั่วโมงนี้ครับ หมัดมา จับคอได้แล้วทูมาโร่ จับคอได้แล้วก็เสียบคาไว้ตีซ้ายเป็นเพชรทองคำตีก่อนครับ เพชรทองคำแกอาศัยความยาวครับแล้วก็น่าจะไล่แขนได้ดีกว่าด้วยครับตอนนี้ดูครับ ล็อกลัดฟัดมัดแล้วก็กรรมการกดแยก ผลักออกไป เพชรทองคำโดนเข่าซ้ายตีขวาคืนหมุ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 นเสียบซ้ายครับ ตีกันคนละดอกครับ แลกกันครับเข่าขวาของทูมาโร่ โอ้โหตามมาติดๆครับไม่ได้ยอมกันง่ายๆครับ ทูมาโร่เปิดเกมแบบติดๆอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคขึ้นครับแต่ว่าโดนซ้ายฟรีไปหนึ่งดอกเสียบเข่าซ้ายอีกหนึ่งทีทูมาโร่จิกตีซ้ายคืน นี่ครับตีขวาครับเพชรทองคำ ยังครับยังมั่นใจอยู่ซ้ายมาทูมาโร่ซ้ายคืนเพชรทองคำ เสียบเข่าไปอีกหนึ่งที่ตีขวาคืนมา ตีซ้ายตีขวา โอ้โห อาวุธหนักๆแรงๆทั้งนั้นครับ ถีบขวาไปครับ สะทบสะท้าน ต้องบอกว่าแดงทำมานี่น้ำเงินไม่ค่อยสะเทือนแล้วครับตอนนี้ครับ ไม่ค่อยจะสะเทือนแล้วครับ ใหญ่กว่าแข็งกว่าก็กินไปครับ แต่ว่าดูซะก่อนนี่ไง ความรวดเร็วครับต้องอาวุธให้มันเฉียบคมหน่อยครับ รูปร่างเล็กกว่าเลยต้องเร็วกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเล็กกว่าช้ากว่านี่เรียบร้อยครับเตรียมตัวเลยครับก็สู้ดีครับทูมาโร่โดดเข่าไปครับสักกะโยงเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายตีซ้ายคืนตีซ้ายมาตีขวาไปโอ้ยังตีไม่ได้ลูกสุดท้ายกรรมการกดไว้ก่อนครับเป็นการตีคาเชือกนะครับ ไปยกสี่ครับถือว่าลุ้นกันมันครับหมัดซ้ายหมัดขวาเสียบเข่าซ้ายหมดสี่ขึ้นห้าครับ ฝากถึง เอฟ ซี แฟนมวยครับ อย่าลืมกดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ครับ คือออกมาคุณเต็มที่แล้วละครับสำหรับทางเพชรทองคำครับ ทูมาโร่แกพยายามไม่ได้ผลีผามมากครับ ค่อยๆออกครับขวามาครับโอ้โหเพชรทองคำขวาเข้านะครับทูมาโร่ยังไม่เข้าครับ ทูมอโร่พยายามขยับซ้ายหลุยโอ้ยซ้ายมาซ้ายคืนครับ เดินเข้าไปเตะซ้ายซ้ายแล้วค่ะเสียบซ้ายเสียบซ้าย โอ้โหเล่นมวยใหญ่เมียไม่ด่าครับแบบนี้ครับ ทูมอโร่เดินถีบซ้ายสวยซ้ายแข้งซ้ายสวยครับ เดี๋ยวต่อไปนี่ถ้ามวยปรับเป็นออกคะแนนทุกยกจริงๆนี่ผมว่านักมวยน่าจะชกกันสนุกขึ้นแหละครับ แต่ว่า คนเล่นนี่ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันครับคนเล่นน่าจะหงอยครับ ก็ฝากถึง เอฟ ซี แฟนมวยครับเราก็ปรับตัวตามกันไปครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับแล้วก็ใครนะครับที่อยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของ พักยกหนึ่งหกแปดนะครับสมาชิกพักยกหนึ่งหกแปดฟังมวยหูฟรีผ่านไลน์นะครับโทรไลน์ครับ ส่งราคาวิต่อวินะครับพูดคุยเรื่องราวของกีฬาหมัดมวยราคาตามเวทีนะครับราคาวิต่อวิส่งกลุ่มไลน์ด้วยนะครับมวยหูฟรีด้วยครับสมาชิกพักยกหนึ่งหกแปดเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีครับ แฟนมวยดูถึงตรงนี้ครับสาม สี่ ห้ามองใครชนะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ชอบการเปิดเกมเบียดตีของทูมอโร่ฝ่ายแดงหรือชอบเกมตั้งรับอาวุธยาวใหญ่ของฝ่ายน้ำเงินครับ โอ้โหก็ต่อยกันสนุกครับนักมวยทำกันเต็มที่แล้วนะครับ อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการแล้วครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ใครยังไม่ติดตามครับย้ำอีกทีครับใครไม่ติดตามกดติดตามเอาไว้ครับ มีคลิปข่าวสารวงการมวยใหม่ๆครับมีคลิปมวยให้ได้รับดูรับชมกันเป็นประจำอยู่แล้วครับ กับช่อง YouTube ของเรานะครับ ย้ำอีกทีครับมวยคู่นี้ชกกันเอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในเวทีมวยกองทัพอากาศถ้าถามว่าเฮ้ยเวทีมวยกองทัพอากาศอยู่ไหนก็สนามมวยทูปะเตมีครับ ปักหมุดปักแมปไปก็เจอครับอยู่ก่อนจะไปถึงก่อนถึงรังสิตอะไรอย่างนี้นะก่อนถึงเวทีมวยรังสิตครับจะอยู่ขวามือนะครับเวทีมวยรังสิตจะอยู่ซ้ายมือใช่ไหมนะครับเวทีมวยกองทัพอากาศจะอยู่ขวามือนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปักหลักแล้วครับ ดูครับ คือถ้ามองเป็นความขยันก็คงเป็นแดงนะครับแต่ว่าถ้ามองเป็นตัวอาวุธเนี่ยน้ำเงินนะครับน่าจะต้องน้ำเงินนะส่วนสายตาผมนะครับผมมองว่ามวยใหญ่ๆนะทำแล้วมันเห็นนะครับทำแล้วมันเห็นกว่านะครับ แต่ว่าถ้าแดงจะชนะนี่ก็คงเป็นลูกความขยันแล้วก็ความถี่ของอาวุธที่พยายามขยันเดินออกครับ ก็อยู่ที่ต่างคนต่างมุมมองครับถ้ามองเหมือนกันไม่ได้เล่นกันสักทีครับมันต้องมองต่างครับ กรรมการหยิบใบคะแนนใบสุดท้ายครับมาแล้วครับยางโกยโกยมาแล้ว น้ำเงินครับ โอ้ยพอกันไหมคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุขสุขคนครับเจอกันคลิปต่อไปครับ